จังหวัดอุตรดิตถ์จัดแถลงข่าวโครงการส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปและวิสาหกิจชุมชน โดยมีกิจกรรมจัดการแสดงและจัดจำหน่ายสินค้าโอท็อปจังหวัดอุตรดิตถ์ระดับภูมิภาค ซึ่งในการจัดงานครั้งนี้เพื่อเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปให้แก่โอท็อปเทรดเดอร์กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปจังหวัดอุตรดิตถ์ในระดับภูมิภาค ทั้งยังต้องการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์โอท็อปจังหวัดอุตรดิตถ์ให้เป็นที่รู้จัก
วัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้เพื่อเป็นการขยายช่องทางการตลาดผลิตภัณฑ์โอท็อปให้กับผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปในระดับภูมิภาค และรูปแบบผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของตลาด เผยแพร่และประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดอุตรดิตถ์ให้เป็นที่รู้จัก และที่สำคัญเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดสินค้าโอท็อปอุตรดิตถ์ทำให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการมีรายได้เพิ่มมากขึ้น งานนี้ได้มีการเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่เพื่อดึงดูดประชาชนในพื้นที่กรุงเทพและใกล้เคียง 24 ถึง 28 พฤษภาคม 5 วันครับ ที่ซีคอนบางแคครับ พี่น้องกรุงเทพมหานครรวมถึงปริมณฑลครับ สนใจผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปเด่นจากจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ภาคเหนือของประเทศไทยที่มีชื่อเสียง โดยเฉพาะผลไม้นะครับ ทุเรียนหลงหลินลับแล สับปะรดห้วยมุ่น ผ้าที่มีชื่อเสียง รวมถึงผลผลิตต่างๆ ที่เกี่ยวกับสินค้าโอท็อปนะครับ ให้มาเลือกซื้อเลือกชม เลือกชิม เลือกช็อปครับ ท่านจะฟินกับสินค้าโอท็อปของจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
โดยมหกรรมแสดงและจัดจำหน่ายสินค้าโอท็อปจังหวัดอุตรดิตถ์จะจัดขึ้นในวันที่ 24-28 พฤษภาคม 2566 ณ บริเวณชั้น B ห้างสรรพสินค้าซีคอนบางแค กรุงเทพมหานคร โอท็อป Uttaradit Festival อุตรดิตถ์สุดฟิน กินช็อป โอท็อปสุขใจ ซึ่งนอกจากมาออกบูธจัดจำหน่ายสินค้าของดีเมืองอุตรดิตถ์แล้ว ยังมีจุดถ่ายรูปสวยๆ และการแสดงจากเหล่าศิลปินที่ยกทัพมาสร้างสีสันในงานอีกด้วย